พ่อเอกพ่อเอกนี่พูด
มาดูพ่อเอกครับ
แทบจะแบบคือว่าบ่เก่งเลยเออแต่ทุกวันนี้สามารถเริ่มต่อยอดมาเรื่อยพูดเรื่อยๆแล้วก็ทำคอนเทนต์กับอีหล่าได้เฮ็ดคอนเทนต์กับครอบครัวได้
บ่แม่นแต่ว่าบ่เป็นล่ะเห็นกล้องที่แรกอะย่างหนี้เลยแหละครับ
ฉัน นั่นนี่ความในใจพ่อเอกความในใจพ่อเอก
เห็นเห็นเห็นมันถือโทรศัพท์สินี่ผมหลบซ้ายหลบขวาเลย
อ่า
บ่คิดเลยว่าสิมาเฮ็ด YouTube อยู่อย่างใด
น่ะ
เออ
ที่แรก
เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ
ฉะนั้นคือฝากทุกๆคนเนาะอ่าเมืองจากพ่อเอก แล้วทุกวันนี้โซเชียลมันสั่งถูกว่ามันสั่งรายได้คือยังทุกคนเข้าใจละแต่ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะตั้งใจนะครับ อืมส่งกำลังใจทุกคนเอาไปเอกเนาะเอาพ่อเอกบอกอย่างน้อยในฝากคนที่ตามเจียววัน
ฝากพี่น้องไอ้ฝากติดตามครับ JO1 แล้วก็ เจ โอ ทู บ่
ครับ Official ถูกกันว่าแล้วก็ฝากกดติดตามพ่อเอกด้วย
ทูยังบ่ทันมา ครับครับครับ ฝากช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
นี่ เอาเมืองแย่งกัน support ซึ่งกันและกันย่ามอีหลาออกเพลงมาย่ามอีหลานี่ละผู้ที่เชื่อเฮา
ครับ
นี่ละผู้ที่ผลักดันเฮาส่งเสริมเฮาเอาส่งกำลังใจให้กัน
อ่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไปพักโทรศัพท์ไปเติมแบตครับไป